กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยครับ พระอาจารย์เตี้ยนี่มีเสือใหญ่กุมารดำครับกุมารดำของพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาแต่สกลพุ่นล่ะครับมาแต่ภูหัวโล้นครับท่านผู้ชมเนาะ มาบอกเลขพระอาจารย์เตี้ยสามตัวเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเกิดครับท่านผู้ชมสิไปเกิดแล้วครับก็เลยมาให้โชคครับท่านผู้ชมให้โชคงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะ สิเป็นตัวไหนเด็ดๆครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวสองตัว พญานาคมาบอกอีกครับ มีเทิงปูพญานาคมีเทิงกุมารดำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขพระอาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกนี่ครับ แต่ที่สำคัญนี่พระอาจารย์เตี้ยนี่เพิ่นก็เคยซอยเหลือลูกศิษย์ลูกหาครับบอกเลขลอตเตอรี่ถือรางวัลที่หนึ่งอยู่จังหวัดสกลนครมาแล้วครับ งวดนี้สิเป็นตัวไหนสิเป็นสามตัวบนหรือสองตัวล่างเด็ดๆครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังกับพระอาจารย์เตี้ยกันครับ
เออ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
อ้าวอ้าวอ้าว เออแต่
พระพระอาจารย์เตี้ยอยู่ไสครับนี่
พาทางนี้ พาทางนี้ก็เจ้า ได้หลายตัว
บ่ครับ
เออ
ได้น้ำพระอาจารย์เนี่ย
เอาให้เขาเจ้าเขาเจ้าได้ กูละหลายเงินอยู่อยู่นี่
โอ้ยครับผมบ่าวแอม
หลายอยู่นี่
บ่าวแอมมาส่งกับบริติดตามพระอาจารย์เตี้ยหลายงวดเนาะครับเนาะ
เออ
อันพระอาจารย์เตี้ยอยู่ไสครับตอนนี้ครับ
อยู่หมองเก่านี่ล่ะ
โอ้อยู่หมองเก่าเนาะครับเนาะอันเป็นยังไงเนาะ
อยู่กันลักนี่ล่ะ
ครับผมอันความเคลื่อนไหวของอัน
แต่ว่ากำลังฮะ
ครับผมให้อาจารย์บอกก่อน
กำลังเฮ็ดกุฏิอยู่เดียวนี่
โอ้เฮ็ดกุฏิอยู่เนาะครับเนาะ
เออ นี่เป็นมันมันขาดหลายอย่างอยู่ดอกมัน
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดกุฏิอยู่เองเจ้าของมัน อันนี้กุฏิมันหมดนี่มันครัว มันมุ่งหยาเลยมันมัวเลยกับ แม่ออกพ่อออกคน ผู้คนได้นำเพิ่นก็มาเฮ็ด ให้แต่ยังบ่ทันได้แล้วดอกว่า
อืมครับครับครับ พระอา
เออ
พระอาจารย์เตี้ยขาด หลังคงหลังคาเนาะครับเนาะปัจจัยสี่
เออ งวดนี้ เอองวดนี้ก็บ่นี่ดอกงวดนี้ก็บ่ได้หลายตู้ดอก
ครับ
งวดนี้ก็ได้มัน งวดนี้มันมี อันนี้ บ่หลายตู้ดอกมัน
อัน
ว่าถ้าสิให้หลายตู้ไปก็ อันนี้อีกละ
ครับแม่นอยู่ครับอัน มีตัวไหนในครับพระอาจารย์
เออ งวดนี้มีอยู่ สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
เออเจ็ดเก้า
เลขล่างเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ
แล้วเออแล้วก็มีอยู่ ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
เออมีเท่านี้ละ
สามหางครับ
เออเพิ่นมาบอกให้เท่านี้ละ
อันเป็นยังไงครับอันความเคลื่อนไหวของเสือใหญ่กุมารดำเฮาครับพระอาจารย์
เออเสียใจเฮากับมาอยู่
มาหาอยู่บ่ครับ
เออมามานั่งไห้อยู่นี่ละ
เอาเป็นหยังครับคือนั่งไห้เสือใหญ่กุมารดำ
ไอ้เด้อมัน ไห้เด้ออาตมาบ่ได้กลับง่ายมันก็เลยไห้
อืมครับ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 
เพราะว่า อันนี้บ่มีคนเอาข้าวเอาน้ำไปใกล้กินนี่คือไห้
โอ้หิวหิวข้าวเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
ก็
ถ้าสิไปมันก็บ่มีรถไป
อืมครับผม
ช่วงนี้ ก็เฮ็ดกุฏิให้เพิ่นอยู่ก็มันกุฏิอันอยู่เองนี่ล่ะแต่หั้ง โยมเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็ต้องรอให้มันแล้วก่อน
ครับโอ้ครับผม
ก็เลยว่าใกล้ๆเข้าพรรษาจังค่อยสิไป
ครับครับครับ
ปีนี้ว่าสิไปเข้าพรรษาอยู่วัดเจ้าของพุ่นล่ะ
วัดภูหัวโล้นเนาะครับเนาะ
เออ
ครับผม
เพราะว่า ก็อยากไป อยู่พุ่นล่ะเพราะว่ามันอันนี้ มันนำมานั่งไห้นั่งห่วงแล้วเหลือตรงปอดบอดเลยอ่ะ บ่มีไผมึงได้แย่งมันตี
อันมัน โอ้ยกุมารทองเนาะกุมารดำเนาะครับเนาะ มันบ่ได้ตัวดีมาฝาก
เออ
เอฟ ซี บ่ครับอันงวดวันที่สิบหกพฤษภานี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็นั่นล่ะ ก็ตัวนี้ล่ะ
ตัวไหนครับเลขเสือใหญ่กุมารดำครับ
เออ ของกุมารดำบ่
ครับผม
เออของกุมารดำนี่อยู่ตัวเดียวเด้อ
ตัวไหนครับ
ห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่
เนี่ยเท่านั้นล่ะ
ครับผม เอ่อสี่
ตาเจ้า อยากเรียนสองตู้กับตาเจ้า
ครับ ครับผมห้าสองสี่อันสี่หนึ่งห้านี่สี่
เออ มันให้มาเท่านั้น
โอ้ครับกุมารดำ อัน
เออก็เลยว่า อันนี้ละก็เลยรับปากว่า อันนี้ใกล้ก็เข้าพรรษาไปละหลวงพ่อสิลงไปพ่อสิลงไป
ครับผม
อืมหมอก็เลยว่า
โอ้
อันนี้ว่าให้ไปเอาสมบัติขึ้นในเด้
เอ้าสมบัติอยู่ไสครับพระอาจารย์
อยู่ผู้โลดนั่นล่ะ
โอ้เป็นสมบัติอยู่ในหันบ่ครับใต้ดินบ่ครับ
เออเพิ่นหมอว่าหมออันนี้สิไปเกิดแล้วไปเอาสมบัติขึ้นให้แน่
โอ้กุม
คนอื่นเอาขึ้นไปได้ตัวก็เลยบอก
อืม
หมอมันบ่แม่นที่ของคนอื่นที่ของพ่อมันว่า
ครับโอ้กุมารดำนั่นว่า
ของของพ่อบ่แม่นของของคนอื่นมันว่าก็เลยว่าเออเออเดี๋ยวเข้าพรรษาเดี๋ยวพ่อสิลงไป
ครับ
ก็เลยว่าบอกพ่อแอบอ่านบอกโยมแอมนี่ล่ะ
ครับ
ถ้าสิลงไปก็ ใกล้ๆเขาพรรษาก็มาหาอาตมาก็ได้
ครับผมพระอาจารย์ครับผม
เออมาหาแต่บ่สิพาลงไป
ครับครับผมครับผม
เออ
ตอนนี้พระอาจารย์อยู่กันทะลักเนาะครับเนาะ
เพราะว่า เอออยู่กันทะลักนี่ล่ะ
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ดกุฏิแล้วก่อน
ครับผม ตอนนี้สร้างกุฏิอยู่เนาะครับเนาะ
เออเออกำลังสร้างกุฏิให้เพิ่นอยู่
อ้าวครับผมเลขสามตัวของกุมารดำก็ได้ไหมล่ะสองตัวเพิ่นบ่ให้บ่ครับพระอาจารย์
เออ สองบ่เพิ่นให้มาตัวเดียวครับนี่
โอ้ครับครับครับเป็นเลขสามตัวครับ
เพิ่นให้มาตัวเดียวตัวนี้
อืมอีก
ก็เลยว่าเออก็รับปากว่าคุณรักใกล้ๆเขาพรรษา พอจะพอสิกลับว่า
ครับผมครับผม
พ่อกลับแล้วมันสิอยู่อันนี้เด้อหมอว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกลับไปถึงเดี๋ยววันเขาสิมาบอกอีกทีนึงหมอว่า
โอ
เออ้เออว่า
ครับครับครับ
บ่เป็นหยัง แต่ก็บ่แม่นว่านี่ก็ มันบ่แม่นสมบัติของเขาก็เลยว่า
ครับ
ของพ่อนั่นล่ะมันมันด่าอาตมาว่าของพ่อนั่นล่ะบ่แม่นของคนอื่นดอกว่าเขา
โอ้ โอ้
เออของพ่อก็ของพ่อก็นั่นตัวละ พ่อของพ่อพ่อบ่อยากได้
อืมครับครับ เป็นพวก
เอาบ้านแล้วมีประโยชน์จังวะเออเกิดมาคิดมันเอาบ้านแล้วก็คิดมีประโยชน์จังล่ะ มันเป็นอันนี้ตัวมันเป็นทรัพย์ของนอกกายทรัพย์ของกัน
อืม
นี่ว่า
ครับ
มันเป็นของกัน ทรัพย์สินดินมันอยู่ใน ดินมันก็บ่แม่นของไผ
ครับแม่นอยู่ครับพระอาจารย์
หมอหมอก็จะไปเกิดนะหมอจะคอยบอก
อัน ครับ เพิ่นบอกเนาะอันพระอาจารย์ครับ
เออ
พระอาจารย์เตี้ยเลขสี่ห้าหนึ่งนี่ไผมาบอกครับนี่
ฮะ ฮะ
เลขสี่ห้าหนึ่งไผบอกครับ
พญานาคที่นี่ละ
โอ้พญานาคบอกเหรอครับพญานาคบอก
อืม
กับเจ็ด
พญานาคที่นี่ละ
พญานาคบอกกับเจ็ดเก้านี่บอกครับ
มาบอก เออพญานาคที่ในวัดนี่ละ
อืม อันศูนย์เจ็ดเก้าล่ะครับกับพญานาคคือกันบ่ครับ
นั่นละ มองเดียวกันนี่ละ
โอ้ โอ้
เพิ่นบอกว่า
ครับอุยสาธุสาธุ
อันนี้ เคยว่า บอกพ่อแอมไปบอกพ่อแอม
ครับ ครับผมอุยสาธุสาธุนอซอยเหลือบ่าวแอมเราทงนะครับเอฟ
เออคุณละใกล้ๆเขาพรรษาพุ่นละโยมแอมจะไปว่ากันใหม่
ซีนะ ครับผมโอเคครับปู
เออ
เดี๋ยวโทรหาครับ ครับอุสาธุสาธุกราบลาครับปูกราบลาครับ
เอาเอา เอา จะเลื่อนข้อนจะเลื่อนข้อนฮะ
สาธุสาธุครับครับผม
เอาเอา
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขสามตัวปูพญานาคมาบอกครับสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้าครับกระตัดเลนเจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เสือใหญ่กุมารดำสิไปเกิดครับมาฮ้องบอกเลขห้าสองสี่ห้าสองสี่ครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมขอให้มีโชคใหญ่ครับพระอาจารย์เตี้ยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ